บรรยากาศดีนะครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ดนะครับ มาเก็บเห็ด ซั่นเด้ ย่างเลาะไปซั่น หาไปนะครับ หาไป ไปพ้อนะ อุ้ย พ้อแล้วนี่ อ้าวโธ่ โอ้ เห็ดระโงกพี่น้อง ปาดโธ่ พ้อแล้ว เห็ดระโงกแหม โอ้โธ่ พี่น้อง โอ้ พี่ล้มลาดฟาดเลย เห็ดระโงก แม่นเบิด จุ่มก็มี โอ้ จุ่มเบิดแล้ว โอ้ เป็นแถว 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 เอานะครับผมนะ พี้นะครับ ยังหลาย โอ้ เกิดเป็นหมู่เด้อ เห็ดระโงกนี่ครับผม ปาดโธ่ โพดแล้ว โพดแล้วนะครับผม หลายอีหลีนะครับ หลายอีหลีพี่น้อง หลายอีหลีพุ้นนะ โอ้โห โอ้ โทษ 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 ครับ เอา เลาะเบิ่งก่อนครับ เลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งก่อนครับ เลาะไปเรื่อยๆ เลาะไว้ก่อน <laughs> เลาะเบิ่งก่อน โอ้ โอ้ นี่เห็ดระโงกเหลืองครับ ปะนี่ ปะโถ โอ้ บ่หน่อย บ่หน่อย ปะโถ ปะโถ มื้อนี้ถือว่าหมานเนาะ ครับ ถือว่าหมาน เอา นะครับ จะได้เก็บเห็ดซะก่อนนะครับ บัดนี้ เก็บเห็ดซะก่อน ย้านหมู่เพิ่นมาเห็น <laughs> โอ้ย ตาย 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 พ้อเห็ดแล้วครับ เอา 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 โอเค โอเคครับ เก็บเห็ดซะก่อนครับ